เอาละขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pokemon Redical Red ซีรีส์ลูกรักของท่านผู้ชมทั้งหลายคนนะ บอกเลยว่า Redical Red เนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่ากระแสนี่ดีดีมากๆ เพราะว่า part แปดเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนแล้ว เออถือว่าสำหรับช่องเล็กของผมนะค่อนข้างเยอะเลยนะ การวิวที่มันเกินร้อยเนี่ย เกินร้อยผมก็ดีใจแล้วไม่ต้องถึงหนึ่งพันก็ ถึงหนึ่งพันผมก็โคตรดีใจเลยเออก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะที่ ตั้งใจดูคลิปของผมแล้วก็ติดตามมากันนะจะห้าสิบคนแล้วใช่ป่ะเออคิดดูว่าห้าสิบคนจะเล่นอันนี้ดีไหมคือมันจะมีโปเกมอนอันหนึ่งอยู่นะ มันเป็นอ่าโปเกมอนที่ชื่อว่าโปเกมอน Showdown ว่ามันเป็นโปเกมอนออนไลน์แบบ battle อะไรเงี้ย ก็เป็นเหมือนแบบ <coughs> การ battle ออนไลน์ที่ไม่เป็นทางการนะ ก็เล่นกันสนุกสนุกอะไรเงี้ยเออก็คิดว่าน่าจะได้เล่นอยู่แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอามาเล่นในช่องหรือเปล่า เพราะว่าคลิป short ตอนเนี้ย ก็จะทำประมาณว่า อ่าโปเกมอนชาร์จเรสก็สามวันสามคลิปต่อวัน ส่วน short ของมอนฮันก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่ามอนฮันจะจบ แล้วก็จะทำวันละสองสองสองคลิปต่อนี่สองคลิปต่อสัปดาห์สำหรับมอนฮัน short นะนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอะไรมาใส่อีกดี โอเค เรามาอยู่ในเรื่องของเรากันดีกว่านะ ซึ่งเราจะเอาตัวอะไรลงดีล่ะ เพราะยิมต่อไปเป็นยิมธาตุ อืมธาตุอะไรนะธาตุนั่นแหละก็ ธาตุนั่นแหละเออ ธาตุน้ำ <laughs> ถึงธาตุซะงั้น อ่า ตัวที่ว่าจะเอาไปก็ได้มีใครรู้ครับตัวหนึ่งเพราะว่ามันมีธาตุ Thunderbolt นะค่อนข้างแรงเลย แล้วก็จะมีตัวธาตุดินพิษด้วย เราต้องหาตัวไปสู้ ตัวอะไรดี อืม เออทีมตรงข้ามจะมีการแบบเปิด เปิดฝนด้วย ใช้พายุใช้ฝนสู้ เราต้องเอาตัวที่มันตะกลางสถานะตัวอื่นไปสู้ใช่ป่ะ อืม เขาที่เราเขาที่แล้วเราเอาใครเปิดสถานะนะ เอานี่ไหมนายเทลเนี่ย เดี๋ยวดูกันนะว่ามีท่าอะไรบ้าง ท่าท่ามีท่าพืชไหม อ๋อมี Energy Ball อยู่งั้นก็พอใช้ได้หรอก Snow Warning ด้วย เอาไปเปิดตัวแรกเลย เอาไปเปลี่ยนสถานะ อันนี้ก็มี Energy Ball นี่หว่า อืม งั้นเราอ่ะ นายเทล ฟอร์มหิมะ เปิดสถานะทับเลย กลางอาณาเขตทับอาณาเขตเดี๋ยวขออัพอัพเลเวลแล้วกันนะ ให้มันถึง max level ทุกตัว <coughs> โอเค ก็แค่อัพท่าใหม่เนาะ เออจะว่าไปนี่มีท่าที่มันชนะทางธาตุนี้ปะวะ น่าจะไม่มีเว้ย นี่มันถือ Close Combat ไปต่อยคนรัวแหละ อย่างน้อยก็น่าจะเอาไปสู้กับสตาร์มี่ได้อยู่ ถึงแม้ว่าจะแพ้ทางก็ตาม มา เดี๋ยว ถึงเกมดังไปปะ ประมาณนี้แล้วกันน่าจะพอได้อยู่เดี๋ยว save เกมก่อนแล้วก็ไปสู้กับหัวหน้ายิมกัน part นี้ก็ไม่รู้ดิว่าน่าจะสู้กับหัวหน้ายิมแล้วปิดคลิปเลยหรือเปล่าเพราะว่า มีอะไรทำอีก ก็ถ้าจะไปสู้เอาโทรศัพท์หลุด ถ้าจะให้ไปสู้กับหัวหน้ายิมพิษต่อเลยมันก็จะไอ้นี่เกินไปนะ มาโอเคพร้อมทีมพร้อมเราไปเลยเลย save เกมมาเนาะ จะบอกว่า save เองลืมเองซึ่งงั้น save ไปเมื่อกี้นะพาราฟินตัวนี้เป็นตัวธาตุ น้ำนะที่ว่าอ่า ability ของมันถ้าเปลี่ยนตัวลงมาใหม่อีกรอบมันจะเก่งขึ้นแค่นั้นแหละ แค่นั้นเลย โอเค Energy Bonus ไปตัวนี้ค่อนข้างโหดนะครับทำให้มันเลือดลดได้ก็ทำไป มันจะ flip turn หนีนะครับนะตามสไตล์ตัวนี้นะ ไม่อยู่โทนไหม อ้าวส่งมาทำไมเนี่ยเอ้ยเหล็กคูณสี่ เฮ้ยตัวไหนดีวะ ใครริวเหรอ อ่ะแล้วไม่ได้เตรียมตัวที่มันรับธาตุนี้ได้ด้วยสิอ่ะชิปไก่แล้วไงใครพอดีกันได้เยอะสุดวะ อ่ะเอานี่มาแล้วกันพอสวนได้ด้วย โดนใจโลบอล เฮ้ยเฮ้ยยังเออยังยังยืนอยู่ได้อยู่พอยืนได้อยู่ cross combat ต่อยยัดหน้าไปโดนสะท้อนก็ช่างโอ้ไม่ตาย โอ้ Iron Bar โอ้โหโอ้โห เล่นมาลิงซะงั้น โอ้โหผมว่าไม่น่ารอดเลย กดพิธา หมัดความมืดนี่ไง เอ๊ะถ้าตัวนี้ตายไปจะมีใครสู้กับไอ้นั่นมาคราวนี้ ช่างมันเถอะไม่รอดอีกแล้ว มันก็ไม่น่าจะเร็วกว่าสตาร์มี่หรอก นะ อืม อ่าเอาอะไรยังไงดีเอาอะไรยังไงสลีปไปโอ้เมกาเกราดอสมันเร็วนี่ไหนเกราดอสเนี่ยเออว่ะแล้วลืมเมกาด้วย ดากอนดานว่ะ หลับไปซะ สวย หลับโดนสักทีนะ เดี๋ยวรับไป เพเทลแดน นี่ไง ระบำกีบกุหลาบเป็นไงมิวซอเราไม่ต้องเมกาก็ชนะได้นะ เฮ้ยเฮอริเคนเฮ้ยดิจิตอล จุกหลบไปดิจิตอลแต่ก็ไม่ตายมันเป็นธาตุไอ้เนี่ยเป็นธาตุมังกรน้ำโอ้โหโดนเฮอริเคนสวนตายนี่เนี่ยเฮ้ยไม่ตายว่ะเออเพเทลไปอีกรอบจังหวะนี้เออเฮ้ย วีนูซอเราตึงอยู่เนี่ยเก็บไปสองอ่ะ เพเทลแดน เฮ้ย ดูได้ได้ไหมไม่ทันโอเคจบเลยทั้งนั้น เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังยืนได้อยู่ เฮ้ยคูณสี่คูณสี่โอ้ยลองกดท่าอื่นดิ วายไม่หลอดเหมือนเหมือนเดิม งั้นเราเปลี่ยนตัวเลยแล้วกันมันเป็นธาตุน้ำดินแล้วจะเอาอะไรไปตีเนี่ยเฮ้ยยังมีนายเทลอยู่นายเทลยังมี Energy Ball อยู่ มาเลยก้าวหาง ก้าวหางความหวัง ความหวังแห่งโคโนฮะก้าวหางอ้าว อะไรวะเนี่ย เอ้ยแล้วเราทำอะไรไม่ได้ไงเราตีมันเหมือนเดิมอ่ะ โอ้โหอย่างน้อยขอไม่แรงแค่ติดมือน่ะ โอ้โห ขอเร็วว่ะขอเร็วว่ะสวยเร็วว่ะ yes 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 Mega Drain แล้วทำไมไม่เล่น Giga Drain ให้มันเออช่างมันเถอะก็แรงอยู่เดิม สวยสวย สวนนี่ไงนี่เป็นไงเออมีนูซอตัวเดียวไม่ต้อง Mega ก็ตึงได้นะ ยิ่งถ้า Mega แล้วมันจะไม่โดนท่าประเภทบอมระเบิดด้วยโอ้โห Flip Turn มาเลยเลือดเราเยอะแล้ว รับไปเพเทล ดัน เกือบแตกเว้ย ซัดไปอีกรอบเพเทลดันนี่ไงเป็นไงล่ะโอ้โหวินูซอเราเรียกได้ว่าเดอะแบกชัดเปลี่ยนท่าดีกว่าเอามีเอามีกระเด็นดีกว่าเพราะไงเราก็เร็วกว่าเหมือนเดิมแล้วเราได้เพิ่มเลือดด้วย <coughs> ดูด เต็มหลอดเลยทีเดียวมันติด Focus Sash เฉยมันเลยไม่ตาย แล้วขอนะอีก เอช พี ซึ่งอ่ะ อีก เอช พี นึงแหละขอแล้วกัน โอ้โหชนะแบบแทบเลือดไม่ลดเลย และตัวสุดท้าย Wave Crash ไม่เข้าหรอกนะ แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก Mega Drain ปิดเกมไปแบบ easy เกินไปแล้วเฮ้ยโอเคจะกลับมาในทีมก็ไม่ว่านะ เนี่ยได้ฟินิเซนต์ด้วยแต่ว่าเราต้องเอาไปอีโวก่อนถึงจะเป็นร่างสองร่างหนึ่งมันยังทำอะไรไม่ได้นะ เออโอเค โอ้โหโคตรเดอะแบกเลยเว้ย <laughs> เสียดายยิมต่อไปธาตุพิษทำอะไรไม่ค่อยได้ขนาดนี้ ability มันไม่ดีเนี่ย ขนาดมันเป็น ability เร็วในแดดนะเนี่ยแล้วเราก็เอาตัวนี้มา ตัวที่มันต้องไอ้นี่ในฝน ตัวที่มันเปิดหิมะดิเออก็ลืมคิดทำไมไม่เอานายเทลมาวะ เดี๋ยวนะ ตัวต่อไปยิมอะไรนะยิมไอ้นั่นใช่ป่ะโอ้โหพลังจิตมีกี่ตัวนี่ไอ้ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้ด้วยเอามาทำไมวะ เดี๋ยว อืม ผมเล่นยันแทบจะลืมไปเลยแล้วว่าผมต้องเล่นของเจนหนึ่ง เกือบลืมไปเลยว่าต้องเล่นแค่ของเจนหนึ่งเท่านั้นอ่ะ อ่ะอ่ะโกเลมไม่น่าจะอยู่รอดได้อะ ยิมพิษเนี่ยยิมมืดหรือยิมพิษกันแน่วะ ยิมพิษใช่ป่ะยิมพิษที่ไม่ใช่ยิมพิษ กิงก้าไม่กิงก้า ไม่เอาเดี๋ยว เดี๋ยวนะคิดก่อน ขอคิดคำนวณก่อน คาแม็กมาระหว่างคาแม็ก กับ ตัวนั้นอันดีกว่ากันวะ มันก็แทบจะเป็นทีมเก่าเลยนะเนี่ยแค่ว่าเปลี่ยนจากไอ้ เปลี่ยนจากไนเทลเนี่ย เป็นไอ้ตัวเปอร์เซอร์เกอร์แล้วก็เปลี่ยนจากไอ้ตัว นี่ไคริวเนี่ยเป็นตัวไหนวะ เป็นนกปะไคริวเป็นนก อ่าเดี๋ยวคิดก่อนว่าตัวไหนไปเล่นดี ฮิสดอนเนี่ยผมว่าอยากให้มันเป็นร่างเมการ่างวายเพราะว่าวายเปิดแดดได้แล้วจะเอามาเล่นกับบานะก็ได้ด้วย เป็นคู่หู คู่ซีอะไรก็ว่าได้ combo แบบ tag team ความจริงไม่ต้อง combo tag team แบบนั้นก็ได้นะก็แค่เอาเนี่ย คันโตนายเทลนี่แหละก็เอามาใส่ทีมแค่นั้นแหละ แค่นี้ก็จบแล้วนะความจริง นี่เปิดแดดห้า turn ท่าก็มีท่าพลังจิตพอดี อ่า เดี๋ยวคัดทีมก่อนว่าตัวไหนจะไปสู้ อันนี้มูนแบลสอันนี้ธาตุ fairy เอาไปก็โดนนี่ตายพอดี กบคงทำอะไรไม่ได้มาก ใครเร็วมันไม่แค่ Earthquake อะ ถ้ามี Earthquake เนี่ยก็จะพอเอาลงได้อยู่ มันมีแต่บลูโดสอะ ลิงก็เหมือนกันพอๆกัน ไอ้นี่ก็พอๆกัน ได้ธาตุดินนะหนา จับดิกเลตแถวนี้ไหม จับดิกเลตแล้วกันเอาดิกเลตมาสักตัวเอาดิกเลตคันโตเนาะ คันโตแน่ดีกว่า อืม เดี๋ยวนะ ทุบได้หินไม่กล้าเลย เมกาออกปิดตัวอะไรวะ ไม่คุ้นชื่อเลย ความจริงไอ้ตัวนั้นก็ จะเอาก็ใช้ได้นะ อ่าพ่อซาโตชิอ่ะ มันชื่ออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมชื่อพ่อซาโตชิมันชื่ออะไรวะเดี๋ยว อ่า มันชื่ออะไรวะจำชื่อพ่อซาโตชิไม่ได้วะ มัน surf ได้ปะ เดี๋ยวยังจะ surf ได้ไงก็ยังไม่ได้ชนะจิมไอ้นี่เลย หินหินไม่กล้าไงเลยอยากลองว่า surf ได้ยัง เดี๋ยวนะ เราต้องเอาอาบราไปแลก เราจับอาบราครั้งแรกตรงไหนวะถนนเส้นหนึ่งใช่ไหม เส้นตรงหน้าเนี่ย เดี๋ยวนะจำไม่ได้เว้ย จับอาบราตรงไหนวะ เดี๋ยวนะผมจับอาบราตรงไหนอ่ะอ่าไม่ใช่ตรงนี้ ชิปได้ไง จับอาบราตรงไหนวะ เฮ้ย อาบราผมอยู่ไหนวะ อาบราอาบรา ถนนด้านบนปะ ไม่น่าใช่ในป่านะในป่าไม่น่ามีนะ อ่านี่ไงอาบรา จะเอาไปแลกกับไอ้นั่นอะ ไปแลกกับ อ่า พ่อซาโตชิอะไรเออจำไม่ได้ชื่ออะไรวะ จัดมา คือมันเอาร่างสามร่างสองกับร่างสามไปแลกไม่ได้มันเอาแค่ร่างถ้ามีร่างถ้าร่างสองมาแลกได้ผมแลกไปแล้วมีอยู่ร่างสองมัน ตรงนั้นจับไม่ได้ใช่ปะตรง อ่าเรดแบทเทิลตรง เมกาเอ้ยไม่ใช่เขียวหักเดนแม็ก ว่าทางมันนี่ขนาดนี้เลยวะ มา แลกเปลี่ยนมิสเตอร์ไมเออใช่มิสเตอร์ไมหรือพ่อซาโตชินั่นเอง มาครับการ trade ครั้งแรกของเรา โอ้โหเป็นเอฟเฟกต์ครั้งนี้ไม่เคย trade โปเกมอนเฮ้ย เอาร่างธรรมดาไม่ได้เลย ร่างน้ำแข็ง แล้วมันอีโบได้อีกชั้นอีกอีกอีกขั้นไม่ใช่เหรอวะ มันอีโบได้สองขั้นไม่ใช่เหรอถ้าเป็นร่างน้ำแข็งเนี่ย มันจะมีอีกขั้นนึงแล้วมันธาตุอะไรอ่ะ ถ้าไม่ใช่ธาตุพลังจิตก็ไม่เล่นนะ เออดีพลังจิตน้ำแข็งโอ้โหแล้ว มันมัน อี วี ไม่ดีอ่ะไปปรับ อี วี แล้วกันเออเดี๋ยวไปปรับ อี วี กันพอรู้วิธีปรับอยู่ก็มาคนนี้ นี่ เดินมานี่เลย อ่ะเดินมา น่าจะคนท่านไหนว่าจะไม่ได้ ปรับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ในลองมาดูดูเฉย อ่านี่คนนี้ด้วยแต่เขาบอกว่า ไอ วี ศูนย์ไม่เหรอ อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้ Hidden Power แล้วก็ ไอ บี ด้วยไม่ใช่เหรอ Power นะ ไอ วี ไม่ใช่ มันจะเป็นมันจะเป็น ไอ วี ศูนย์ป่ะ เออจริงด้วยว่ะ แล้ว Hidden Ability ไหนก็มาแล้ว Hidden Ability ไอ Body อันนี้คืออะไร อ๋อ คนแน่จะคนนี้ใช่ปะ คนนี้ใช่ปะที่ว่าปรับ ไอ ไอ วี อี วี ไม่รู้ดิ กดมั่วจัดจังหวะนี้ คือ อี วี ไอ วี ไม่ได้ไง ฮิวในหิมะเนาะ ลบ Special Attack ก็ไม่เป็นไร มันไปลบ Attack แล้วไปบวก Speed เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คนนี้ทำอะไรได้ คนนี้เปลี่ยนลายบอลปะ คนนี้ซื้อพวก เบอร์รี่แล้วก็ ability pill ให้พวกนี้ทำอะไรได้วะ อืม ไม่รู้ดิ โอเค งั้นเราตัวนี้แหละ แล้วเอาไป up level เนาะ แล้วก็ตรงนี้มีตัวอะไรให้จับเปล่า จะดูโปเกมอนกดผิด อ่า ไม่น่ามีแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวขออัพเลเวล ยัดเลเวล ยัด อี พี สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาเจอใหม่อีกรอบ งั้นตัดไปตอนมัน อีโว เลยเนาะ Confusion มันจะ อีโว มันจะ อีโว เนี่ยยังไม่ได้ท่าน้ำแข็งดีๆสักท่าเลยวะ เวอร์ไปแล้ว เดี๋ยวเฮ้อนี่ไงร่างสองมันหน้าตาอย่างนี้เนี่ย มิสเตอร์เหลี่ยม นะน่าชื่อหน้าจานประมาณเนี้ยมิสเตอร์เหลี่ยมเนี่ยได้ฟิตได อ้าวมันเพิ่มอ๋อไม่ได้เพิ่ม max level ก็ได้ว่าเพิ่ม max level ในเทลนะมันเลเวลเนี้ยโอ้โหงงเลยนึกว่าเพิ่ม max level เดี๋ยวนะคิดอยู่ว่าไอ้ระหว่าง Freeze Dry กับ Frost Breath ในเดียวกัน ตอนที่อ่านนะ Freeze Dry เนี่ยมันจะโจมตีธาตุน้ำเข้าแบบ super effective แต่ถ้าเป็น Frost Breath มันจะแรงกว่าเพราะว่ามันคี ไม่เอาเลยเอาแบบเดิมแหละ Freeze Dry น่าจะดีกว่าเพราะว่ามันทำให้ชนะธาตุน้ำด้วยเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ดีอยู่ เอาได้ อะไรวะเนี่ย ไม่เอาอ่ะ move มันน้อยเกิน ทำไมมันเรียน Fake Out ไม่ได้วะ ตัวอย่างนี้มันควรจะเรียน Fake Out ได้นะเอานึกนึกว่า Fake Out โอ้โห Fake Tear อันนี้ Slack Off Ice Shard มีมีท่าไหนพอเล่นได้บ้างวะเนี่ย โอ้โห ท่าของมันก็น่าดีเลยท่าที่มันได้มาจากการ level up เนี่ยประมาณนี้ Psychic Mirror Move อะไรเงี้ยแล้วตัวข้างในนี่ตัวอะไรวะจำไม่ได้ตัวข้างในเนี่ยข้างในที่ต่อสู้เนี่ย ไม่เอาอะมันก็ท่าต่อสู้เนาะ มันก็ตีพวกธาตุนี้ไม่เข้าจะเอาตัวอะไรอีกตัวสามตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย ธาตุดินเหรองูแม่งงูหิน งูหินงูหินเป็นธาตุเหล็กดิน มันจะเก่งไหมวะ มันอีโวไงว่าจำไม่ได้เราไปอีโวมันอีกรอบเป็นธาตุเหล็กหินอะไรเงี้ย ไม่มี ลองปรับเวลาดิ ปรับเวลาไงให้กด กดไม่โดนเนี่ย อันนี้ก็ เนี่ยตอนค่ำ ตอนค่ำก็ไม่ต่างจากเดิม อืมโอเคยอม แล้วตรงนี้มีตัวอะไรน่าจับเปล่า ไม่มี ตัวแถวบ้าน ตัวแถวบ้านไหนดูซิตัวแถวบ้าน ตัวแถวบ้านก็ไม่มีตัวเล่นได้เลยด้วยซ้ำมีตัวเดียว ไอปูหิน โอเคงั้นตัดไปตอนนึกออกเลยกันอีกสามตัวโอเคยอมไม่มีตัวเล่นจริงๆเอาโกเลมมามะ แล้วก็ ซัมเหรอซัมไม่เอา อ่ะแต่ก็นายเปลี่ยนบูโดสแฮล ก็ลิงขี้โมโหมาลิงตัวอวยเราครับ ตัวอวยของเราลิงเนี่ย จัดมาลิง บอกเลยว่าลิงนี่ตัวอวย ชัดเจนโอเคทีมก็ได้เลยแหละน่าจะประมาณนี้นะพอไปสู้กับหัวหน้ายิมทัดพิษได้เลยแหละ ไอ้ไม่มีตัวอะไรให้เล่นจริงเนี่ย แล้วพัดนี้คิดว่าจะสู้ได้ไหมล่ะฮะ เออว่ะลืมธาตุสายฟ้า งั้นพัดนี้พอสู้ได้ไหมล่ะงั้นจัดทีมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ ตามจริงอันนี้ก็ดีแล้วนะแต่ว่าอยากใส่ กบพืชเราไปด้วยงั้นเอาตัวนี้ออกนะไม่ไม่ต้องเอามันมาดูว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า อาบราออกแล้วกันอาบราเนี่ยเห็นมันตึงอยู่แล้วอาบราเนี่ยมันโชว์มาหลายช็อตแล้วเออมา ผมว่าพัดนี้ก็น่าจะพอที่จะสู้กับยิมสายฟ้าได้หรอก เวลาเหลืออยู่เหลือเยอะอยู่ มาสู้กับหัวหน้ายิมสายฟ้าต่อเลยแล้วกัน เพราะว่าพัดน่าจะได้สู้กับหัวหน้ายิมพิษเลย ทำการ save เกมเลยครับมาจัดมา มีอะไรใส่มาเลยกลางฟิลใช่ป่ะฟิลไหนก็ฟิลแหละ นะฟิลสายฟ้า กลางอาณาเขตสายฟ้าเหรอ ได้ควิกไดน่ะเราเปิดแสงสู้มา ตัวนี้ลอยล้อเหล็ก ธาตุเหล็กด้วย แล้วก็มีสิทธิ์จะโดนสวนธาตุ Earthquake นั่นไงว่าแล้ว ตายไหมตายนี่เนี่ยตัวบางจริงด้วยโอ้โห เริ่มใหม่เริ่มใหม่ <laughs> เออเออมีใครริวอยู่เออใครริวบินได้โอเคลืมไปลืมไปถ้าไม่มีตัวบินได้นี่คือจบเลยนะ เพราะอาก็น่าจะเดิน Earthquake มันตายหมดเลยอ่ะ มันจะตีธาตุไหนทีนี้ อ่ะ Stealth Rock Bulldoze ไป เร็วจังวะ แล้วเราช้าจังวะ เหยียบมันให้จมดินไปเรื่อยๆเออ โดนหัวเหล็กฟาด แรงนะเนี่ยแรงอยู่นะสำหรับการที่ตีไม่ super effective อ่ะ อ้าว ตอมน้ำเท่านั้นเลวิเทสอีก ตัวตอมน้ำท่าอะไรวะผีหรือสายฟ้าวะ ผ่าไปแล้วไม่สนอะ นี่ไง อะไรวะเนี่ย ถึกเกินไปแล้วโดนผ่านี่เนี่ยไม่โดนผ่าก็โดนน้ำแข็งนี่โดนน้ำแข็ง ยิน power น้ำแข็ง นั่นไงว่าแล้ว Mega Drain อ้าวโอ้โดน Volt Sweep มือเหล็กอีกโอ้ธาตุเหล็กอีกแล้ว ใช่มือเหล็กมือเหล็กธาตุเหล็กบ่ก็ต้องธาตุเหล็กดิมือเหล็ก Iron Hand มา Iron Hand ธาตุนี้เฉยเลย หลับไม่ได้อยู่ใน terrain นี่ไง ติดพิษไป สละชีพไป อย่างน้อยก็เราทำทำให้มันติดพิษได้ โอ้โหลงมาแล้วจะตายอีกแล้ว ไซชิก เอออย่าให้มันรอดสวย มิสเตอร์เมียนก็ใช้ได้ อ้าว โนสิบหลับไม่ได้ลืมไป โอ้โหโดนวอสวิปเกือบแตกเลยนะ กดท่านี้แรงกว่ากันวะ ฟิตได้นี่แรงกว่า ฟรีสได้ แช่แข็ง คี โดนวอสวิป ตายซะงั้นคราวนี้ รอยล้อเหล็ก รอยล้อเหล็กต้องเจอโกเลม มันว่าโกเลมเราจะช้ากว่านี่เนี่ยสภาพนี้นั่นไงว่าแล้วโอ้โหรอยล้อเหล็กเร็วกว่า ทีเดียวแตกเลยเพเนี่ยเนี่ยสภาพ โกเลมไปทิ้งไกลๆเลยนะ ไอ้นี่ใช้ไม่ได้ โอ้โหโดนอีกแล้ว ถ้าไอ้เนี่ยจะกดเยอะไปไหนว่าโบสวิปเนี่ยติดกันมาเต็มยิมเลยหรือไง รับไปปูโดสแบบบัฟพลังโจมตีด้วยนะเนี่ย เออไม่เละไม่ตายให้รู้กันไปวะ พาวโมดอ่ะ เอาไปเหมือนกัน โดนพลาสมาฟิตหมัดประจุไฟฟ้า อือหือจุกเลยไม่จุกอะดิจุกจุกเฉยๆเกือบตายเลยเนี่ย เราเร็วกว่าเราเร็วกว่าทำไมไม่ใช่ว่ามีมักพันนะไม่มีมักพันสวย ลิงเราเก็บสอง ลิงเราสุดจัดลิงเราสุดแล้ว ลิงเราลิงเราเอาสุดแล้วเนี่ย มันมาสุดทางแล้วเนี่ย โดนช็อตโบสวิปอีกแล้ว โบสวิปอะไรขนาดนั้นวะ โอ้โห แล้วมีตัวอะไรให้ตีบ้างเนี่ย มีนายเทลที่น่าจะช้ากว่าแน่ๆ มันเร็วมาจากไหนวะไอ้ตัวนี้ คิดว่ามันเปลี่ยนไปไหมโรตอมปะ ผมว่าโรตอมแน่ๆโรตอมมาแน่ๆงานนี้มีโรตอมแน่ๆดักไว้เลยเฮีย ดักเลย Energy Ball เนี่ยดักเลยไม่ใช่ไม่เป็นไร แรงอยู่ละมั้งโทษทีพูดใหม่ได้ เบาดิ โคตรสกิด งั้นอ่ะไฟแบลสไป ไฟแบลส นี่ไง เออเจ็บให้อยู่เนาะนึกว่าจะไม่ตาย โรตอมมาดูซิใครจะเร็วกว่ากัน Energy Ball สวยเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวแล้วคราวนี้ Earthquake แน่ๆเดาเลยเร็วๆกว่าด้วย เปลี่ยนตัวเลย ดากอนไนท์มา มันจะ Earthquake ใส่ ดากอนไนท์อ้าว ไม่ไม่ Earthquake นั้น ยังจะโวสวิฟอยู่เหรอวะ ตายเถอะทั้งนั้นอ่ะไม่กด Earthquake อ่ะ นี่ ปิดเกม แบบตึงๆโดยนายเทลนั่นเองได้เมกานี่ด้วย หมาไฟฟ้า มันไม่ได้เมกามันตายก่อนอ่ะมันลงมาแล้วโดน ลิงเราเหยียบจมดินตายเลย <laughs> โดนลิงเหยียบบูโดสอ่ะเออหลับเลยไม่ได้เดินอ่ะ โดนลิงเราเหยียบบูโดสตายก่อนก่อนนี้ก่อนได้ลุก โอเคแล้วก็ จัดทีมคืนเพราะว่าเตรียมไม่สู้กับยิมนั่นแหละ อืมเอานี่ออกชนะแค่ตัวเดียวนะ สับแค่ตัวเดียว ไม่ใช่ดิเอาโกเลมออกมาด้วยโกเลมอย่าไปเนียนไอ้โกเลม ไม่เชื่อใจแกแล้วตอนนี้ โคตรพาราทีมเมกาพิจอดไฮไหมวะเออว่ะเมกาพิจอดไฮไหม อืม นี่เออเอาเมการาคาแซมหรือเมกาพิจอดดีวะ เดี๋ยว เออจูไว้ดีวะจูเอาจูมาเออจำได้ว่าตัวแรกมันธาตุ ธาตุอะไรวะธาตุบินปะ เดี๋ยวนะเมการาคาแซมหายอยู่ไหนวะ ลืม แป๊บนะเดี๋ยวไปเปิดวิกิก่อนเปิด YouTube ก่อนเมการาคาแซมอยู่ไหน อ่าโอเครู้แล้วมันอยู่ไหน บินไปเมืองยิมเพื่อนก่อนมันอยู่ที่ยิมเพื่อนนี่แหละมัน อยู่บนหลังคาอยู่ชั้นหกของ ชั้นดาดฟ้าเนี่ยชั้นดาดฟ้าของร้านขายของ เมื่อกี้ไปจำสับ <laughs> จำแผนเมืองสับกับชาร์จเรสงั้นเดินไปด้านล่างเฉย <laughs> คือลิฟต์เลยจะเดินทำไมเนี่ย ตัดมาลิฟต์มันถึงที่ชั้นห้าเว้ย กดปิด มาชั้นห้าของเรา นี่เลยขับคนนี้ นิ่งดี นี่ไง หินเมกาอาราคาแซม นี่สุดก็ได้มาสักที ผมไม่แน่ใจนะว่าความสัมพันธ์มันต้องเต็มหลอดหรือเปล่าเพราะว่ามันมีค่าความสัมพันธ์ระหว่างเทรนเนอร์กับโปเกมอนเพราะส่วนใหญ่มันต้องใช้ค่าความสัมพันธ์อะไรนี่แหละ ในการเมกาให้กับพวกโปเกมอน เสียดายไม่มีเมกาดากอนไนท์เอาไปแทนทวินสปูนเออว่ะแล้วก็ตัวนั้นยังไม่มีหินเลยยังไม่มีอะไรใส่เลยว่าไอเทมถือ ไอตัวมิสเตอร์เมียน เดี๋ยวนะ ทวินสปูนอยู่ไหนวะ ช้อนอยู่ไหน เอาช้อนหาย จะเอาให้นั่นถืออ่ะ นี่ไง ช้อนเอาไป เอาช้อนไปใช้ แล้วก็ลองไปลองลองประสิทธิภาพของหินเมกาก่อน หินเมกาอีโวลูชั่น ชั้นหนึ่ง ไหน เอาขึ้นมาสูงสุด ปึ๊บ มาลองหินเมกา เรามีก้านิเลตได้ป่าวะ เออพอดีไอ้ท่าต่อสู้มา ลาคาแซม ไหนมาลองหินเมกาอาราคาแซมดีเป็นไง ดีหรือเปล่า เรามีก้านี้ได้ป่าวะ โอ้โห เฮ้ยเร็วๆเฮ้ย จะลองหินเมกานี่ไงเมกาได้เมกาอีโวลูชั่นแล้วก็ต่อด้วยไซชิก ตริงเป็นไง ability trade โอ้โหเบา เบาเลย นี้นี่เบาเลย โอ้โหโดน แม็กไอ้นี่ ก็พอสะกิดเนื้อมันได้อยู่ ถึงเราจะไม่แรงมากก็ตาม แต่ก็ดีนะมันฮิวได้ตีได้ด้วยเป็นร่างเมกาเนี่ย ถึงแม้ ability จะกากไปหน่อยก็เถอะ พูดตามตรง ability มันกากมาก ability trade เนี่ยนะ โอ้โห โอ้โหพลังโจมตีเวทอะไรวะน่ะสองร้อยเก้าสิบ เสียดาย ability มันนี่แหละเทรด โอ้ยเสียดายอาบี อาบีกากไว้หน่อย อืม ตัดเลยแล้วกัน อย่างกากเลยโอเคไอ้ลิงนั่นอย่างโหดเลยถึกไปไหนก็ไม่รู้ตีก็อย่างแรงโอ้โห โอเคเอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็เท่านี้กันนะเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า part หน้าก็จะเป็นงานสืบยิ้มพลังจิตโดยเมกาอาราคาเซมของเราที่ยังไม่รู้เลยว่าจะตายแหล่หรือไม่ตายแหล่กันแน่เพราะดูเหมือนว่ามันกากเพราะ ability test มันนี่แหละโอเคสำหรับคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยเป็นว่า part นี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับนะ